กลับมาอีกแล้วจ้ากับโปรโมชั่นเด็ดๆ toyotafortuner รถทั้งร้านสูงสุด 100,000 บาท คันนี้เป็น toyotafortuner 2.8 Sigma 4 ปี 2017 ราคาเดิม 869,000 บาท ลดไปเลย 50,000 บาท เหลือเพียง 819,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ toyotafortuner ปี 2017 เครื่องยนต์ 2.4 ราคาเดิม 789,000 บาท ลดพิเศษ 50,000 บาท เหลือเพียง 739,000 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนคันนี้เป็น fortuner ปี 2017 เครื่องยนต์ 2.8 Sigma 4 ราคาเดิม 829,000 บาท ลดพิเศษ 50,000 บาท เหลือเพียง 779,000 บาทเท่านั้น และคันสุดท้ายของเรา คันนี้นะคะเป็น toyotafortuner ปี 2020 ราคา 939,000 บาท ลดพิเศษไปเลย 100,000 บาท เหลือเพียง 839,000 บาทเท่านั้นค่ะ นี่เป็นแค่บางส่วนเท่านั้น ที่ร้านเรายังมี toyotafortuner ให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 30 คัน ที่สำคัญเลยรถที่ร้านของเราทุกคันตรวจสภาพได้มาตรฐานระดับ 5 ดาว ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาดูรถจริงเข้ามาได้เลยที่ปากน้ำเกรียงไกรสาขา 4 และอย่าลืมมาพบกันนะคะ บ๊ายบาย